เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา พระธรรมยาตราได้ปฏิบัติธรรมตามกิจวัตรธรรมยาตรา จุดประทีปบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ในโครงการธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 10 รักบวร รักศีล 5 ออนไลน์ ณ พระมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้า 1 ล้านพระองค์ ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โดยน้อมรำลึกถึงอนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม อันเป็นสถานที่ตั้งมโนปณิธานว่าจะบวชตลอดชีวิต ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูสมุธานิน ปุญญนันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย นำบูชาพระรัตนตรัย และนำนั่งสมาธิตามไฟล์เสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และสวดสรรเสริญคุณพระมงคลเทพมุนี จากนั้นประธานสงฆ์ได้แสดงธรรมถึงความสำคัญของอนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น สถานที่ตั้งมโนปณิธานว่าจะบวชตลอดชีวิต โดยพิธีจุดประทีปเป็นกิจวัตรธรรมยาตรา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ในโครงการธรรมยาตราปีที่ 10 ออนไลน์ โดยจัดขึ้นณวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนทั้งภายในและต่างประเทศ ร่วมกิจกรรมกับโครงการผ่านซูมค่ะ ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะ อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญของเส้นทางพระผู้ปราบมาร ตั้งอยู่ริมคลองบางนางแท่น ตำบลทรงขนอง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ ณ บริเวณสถานที่แห่งนี้นะคะ คือสถานที่ซึ่งพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ตั้งมโนปณิธานว่าจะบวชตลอดชีวิต โดยในขณะนั้นท่านมีอาชีพเป็นพ่อค้าข้าวค่ะ มีอายุ 19 ปีค่ะ